อะน้องรู้ไหมว่าไต่มืออาชีพอะเขาใช้อะไรตกสังกวาดวางกัน
ค่ะเดี๋ยวเราจะตกอะไรก่อน
ตอนนี้เราอยู่กับไต่ถะคิวทอง เรามาดูกันว่าไต่เขาจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาบอกเราบ้าง
ใหญ่ไหม
โลก็มี
เราใช้อะไรตก
แมงสาบขาวครับ
แมงสาบขาว
อยู่ในนู้นอยู่ในนู้น
อ๋อ ของไต่ถะใช่ไหม
อืม
เออ
ใช่แล้วน้องวันนี้เราจะใช้แมลงสาบขาวตกกันนะ
ปลาของไต่ถะ
เป็นแมลงสาบที่ไต่ถาเขาเลี้ยงไว้เอง ไต่ถาเขาทำฟาร์มแมลงสาบน้อง ใช่ มันมีฟาร์มแมลงสาบบนโลกนี้อยู่ด้วย
พี่ลองทำแบบนี้มา คืออะไรปะคือพี่ผูกเป็น พี อีตรงนี้ไว้
อ่า
เพราะว่า
อ่าครับ
ถ้าเคยบอกว่าแมงสาบขาวอ่ะ ถ้าเราผูกปมใหญ่เนี่ย ตูดมันจะแตก
อ่า อ่าครับ
พี่ก็ลองทำอย่างนี้ดู
อืม
แล้วก็ต่อวาหนึ่ง
อ่า
ไหนดูสิ
ลองดูนี่ใช้สาย พี อี มาผูก
ได้เหมือนกันอยู่ที่เราเดี๋ยวกันพี่ปิ่มกล้าจับแมงสาบปะเนี่ย
อืม จับได้ไม่ไม่เคยจับหรอก
ได้อยู่ แต่แมงสาบผมมันน่ารักอยู่นะ
พี่ก็ไม่รู้
ให้ให้ถาสอนวิธีวิธีเกี่ยวแมงสาบ
ได้มันก็ต้องเกี่ยวสิวะกูอยากได้ปลากูก็ต้อง <laughs> กูก็ต้องจับ
เดี๋ยวเกี่ยวให้ก่อน
ไม่ถาจะสอนสอนวิธีเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้
เออ
วันนั้น
ว่าต้องเกี่ยวไงไม่ให้มันแตกอะไรเงี้ย
อืม ใช่
อ่ะน้องมาดูวิธีไต่ถากเกี่ยวแมลงสาบกัน วิธีเกี่ยวมันจะช่วยให้เราไม่เปลืองเหยื่อนะเพราะถ้าเราเกี่ยวไม่เป็นนะแมลงสาบมันก็จะยุ่ยตามน้ำไปหนำซ้ำดีไม่ดีก็หลุดจากตัวเบ็ดไปอีก
เฮ้ยมันมีเทคนิคใช่ไหม มันมีเทคนิคสำหรับ เกี่ยวแมลง
ทีนี้ก็จะนั่งเฝ้าเบ็ดเปล่ากันนะ
เก็บขึ้นมายังไม่หลุดเลย
ไหนดูซิวิธีเกี่ยวแมลงสาบ
ห้าตัว
ขาว
อันนี้อันนี้เหยื่อของผมมันก็จะไม่ตายนะ อันนี้มันหลับอยู่
อุ๊ยกิ๊ก
อืม
นี่นี่
ใช้เบ็ดเบอร์อะไรคะ
สิบสองครับพี่มูซาชิมูซาชิ
ใช้เบ็ดเบอร์สิบสิบสองมูซา
อืม
ให้ผมใช้แต่อันนี้แหละ
ชิ อืม
นี่
นั่นแหละนั่นแหละเบอร์สิบสอง
อืม
อืม
อ่ามาดูเทคนิคการเกี่ยว
นี้
อืม
ตูด เกี่ยวไงก็ได้อย่าให้เบ็ดมันโผล่ออกมาแล้วสับซ้ำไม่ได้ต้องให้เบ็ดร้อยอยู่กลางตัวเลย ออกที่คอ
อือฮึ
เกี่ยวตูดออกคอแล้วเราจับเบ็ดลักษณะนี้เวลาลูดก็อย่าอย่าลูดช้าลูดปึ๊บไปเลย เห็นไหมมันจะอยู่
อือฮึ
ถ้าเราลูดช้าตัวมันก็จะค่อยๆขาดไง เกี่ยวให้อยู่กึ่งกลางตัวให้ได้เหมือนร้อยเหมือนเราร้อยไส้เดือนแหละ
อือฮึ
เนี่ย เข้าง่ายๆ
ได้อยู่ไส้เดือนมันยังดิ้นเว้ยอันแมลงสาบนี่มันไม่ดิ้นแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็วิ่งพี่สักครู่
<laughs>
นี่มันหลับอยู่
ถ้าสมมติถ้าถ้าสมมติเราหยิบมาเนี่ย เราพยายามคัดตัวที่มันขาวที่สุดให้อยู่ปลายเบ็ดเพราะเพราะตัวที่ขาวที่สุดเนี่ยมันจะนิ่มเวลาปลามกัดแล้วเหยื่อมันแตกง่าย
อ๋อ อ๋อ
แต่ถามกินหมดไหมกินหมด แต่ว่าเราก็นิดนึงนิดนึง
นี่คือเทคนิคนะ
เฮ้ยทุกอย่างมันมี
เราเกี่ยวเราเกี่ยวตูดลงไปใช่ไหมอันนี้อันนี้ตูดเราเกี่ยวจากตูดสี่ตัวแต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ย
จ้ะ
เพื่อให้เหยื่อมันยึดอยู่กับเบ็ดแน่นขึ้นเกี่ยวสับเข้ากลางหน้าผากเหยื่อเลย
อ่าฮะ หน้าผาก
อ่ากลางหัวเหยื่อเลย
อืม
ปึ๊บ เปิดหน้าเบ็ด
อืม
แค่นี้
จ้ะ
ปึ๊บ ก็ได้ลักษณะนี้
อืม
เนี่ยอันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องที่สุดแต่แต่ดีที่สุดที่
อื ม
อ้าว
อือฮึ
ผมใช้มานี่
ให้ถาตีก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวผม
โอเค
โอเค เห็น